โอ้วซื้อบักโม่แน่บักโม่สุกไป
โอ้ยเจ้าสิมาถามหาบักแตงโมอย่างงามนี่มันฮ้อนมันบ่เป็นหน่วย
เจ้าคือมาใส่ไบโอซิม ใส่แล้วพืชแข็งแรงทนร้อนเด้
อีหยังล่ะไบโอซิมเจ้านั่นน่ะมันมีอีหยังแน่เว้ามาดู
โอลิซิตกับไมโครโฟนคอมบีนแหมใส่แล้วดกดกดกคักดกแน่โอ้นี่มันบักแตงโมปาดว่ะ
ค่ะแล้วจะพามาพบกับคุณลุงบุญมีอิ่มอ้วนนะคะ เกษตรกรผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราว่าใช้โฟลิซิตกับไมโครโฟนคอมบีช่วงไหนบ้าง แล้วก็เห็นผลยังไงนะคะค่ะทักทายกับคุณลุงบุญมีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนค่ะ พ่อชื่อยังค่ะ
ผมชื่อบุญมีอิ่มอ้วนครับ
ค่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนกับอยู่ทางศรีสะเกษพุ่นล่ะครับ
เพชร <laughs> ใส่ตัวสินค้าตัวโฟลิซิตค่ะ กับไมโครโฟนคอมบีนี่ใส่ช่วงใดแน่ค่ะพ่อ
อ๋อ อันนี้ ช่วงที่ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยต้นนี้นี่ใส่ช่วง เร่งดอกเร่งผลครับ ตัวนี้เนี่ยเฮ็ดให้ใบเขียว เข้มข้น แล้วก็เพราะว่าหมักแตงผมมันเป็นใบหดนะครับ ผมมาฉีดเทื่อนึง ผมก็เห็นผลอยู่ว่าใบมันกลางออกนะครับ
ส่วนโปรโมชั่นช่วงวิกฤตโควิด -19 นะคะ เราจะมีโปรโมชั่นอยู่ที่ชุดน้ำ 400 ลิตรนะคะ ราคา 1,080 บาท ได้น้ำ 400 ลิตร เราจะแถมเสื้อลายสก๊อตสวยๆนะคะ แล้วก็กระเป๋าผ้าไบโอชิมค่ะ ไบโอชิม แตงโมแข็งแรงค่ะ